สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก้มด้วยนะคะ ไปรับชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็จะพาพี่ๆทุกคนมาเบิ่งกันนะคะว่ามื้อนี้บรรยากาศทางฟาร์มของเฮายามแลงเป็นแนวใดนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเฮาก็จะพาพี่ๆทุกคนไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ บรรยากาศยามแลงของทางฟาร์มน้องแก้มนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะคะ หนาวๆร้อนๆ กะยามเช้าก็หนาว ตกบ่ายๆแลงๆมาก็เริ่มอุ่นๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางฟาร์มเฮาก็มีไก่ มีเป็ด มีนก มีหมู มีปลานะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ น้องแก้มก็กำลังจะพาเข้าทางฟาร์มนะคะ นี่ก็คือคอกแรกนะคะ อยู่ทางฟาร์มของเฮาก็มีหมูป่า หมูป่าเผือก หมูเหมยซาน หมูแคระนะคะพี่ๆ อยู่ทางฟาร์มเฮามีทั้งเบิดสี่สายพันธุ์นะคะ ส่วนนี้ก็คือแม่ป่าเผือกของเฮาเองนะคะ ที่เพิ่นกำลังตั้งท้องนะคะพี่ๆค่ะ นี่ก็คือคอกแรกที่เฮาจะพาพี่ทุกคนเข้าเบิ่งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือหมูแคระลูกผสมนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เพิ่นก็กำลังตั้งท้องเหมือนกันนะคะ ก็สิใกล้ออกแล้วนะคะ นี่ค่ะก็คือลูกหมูนะคะพี่ๆค่ะ นี่คือบรรยากาศยามแลงของฟาร์มเฮานะคะ ส่วนแม่นี่เป็นแม่ที่สาม แม่นี่คือหมูป่าลูกผสมนะคะพี่ๆค่ะ หน้าเพิ่นกะสียาวๆ ตัวสีดำแน่เนาะค่ะ หมูโตก็น่าจะได้เหมยซานมานะคะ แต่ว่าหน้าเพิ่นยาวออกป่าเนาะค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนแม่นี่ก็เป็นแม่แคระอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามแลงนะคะพี่ๆค่ะ ก็มีแสงแดดมาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็คือลูกหมูทางฟาร์มของเฮานะคะ นี่ก็เป็นหมูเหมยซานลูกผสมนะคะพี่ๆค่ะ นี่ก็คือแม่แคระนะคะ นี่ค่ะ หมูเหมยซานลูกผสมอีกตัวหนึ่งนะคะ เพิ่นก็มีลูกแล้วนะคะ นี่คือลูกของเพิ่นนะคะพี่ๆค่ะ นี่เพิ่นออกคอกนะคะ เป็นชื่อน้องแอนเนาะค่ะ ตอนนี้ทางฟาร์มน้องแก้มกะแม่หมูก็เริ่มทยอยเข้าคอกของฟาร์มน้องแก้มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่แต่ก่อนบ่ค่อย แม่หมูกะสิน้อยเนาะค่ะ ตอนนี้แม่หมูกะเกือบสิเต็มทุกคอกแล้วนะคะ น้องแก้มก็จะพาพี่ทุกคนไปเบิ่งไปทัวร์ฟาร์มยามแลงกันเนาะค่ะ บรรยากาศ ส่วนหมูแม่นี้เพิ่นเพิ่งออกลูกเมื่อวานนะคะพี่ๆค่ะ เป็นหมูแคระเนาะค่ะ หมูแคระลูกผสมนะคะ พู้นค่ะ ลูกเพิ่นทั้งเบิด 10 โตนะคะพี่ๆค่ะ เฮาก็ต้องระวังแม่เพิ่นไว้แหน่เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นแม่เพิ่งออกลูกใหม่นะคะ เพิ่นก็สิฮ้ายๆแหน่นะคะ นี่ก็คือหมูป่านะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หมูป่าเพิ่นก็สิหูตั้งนะคะ อันนี้นะเพิ่นอาจจะผสมหามาอีกเนาะค่ะ เพราะหูเพิ่นทรงสิตกแหน่จักหน่อยนะคะ นี่ก็คือลูกของเพิ่นนะคะ นี่ก็หมูแคระอีกแล้วนะคะ ส่วนมากทางฟาร์มน้องแก้มก็สิมีแต่หมูแคระลูกผสมนะคะ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกใหญ่เร็วเนาะค่ะ แล้วก็ออกลูกหลาย เบิ่งลูกดีนะคะ แล้วก็สิมีอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือหมูขาวนะคะ หรือหมูขาวลูกผสมนะคะ แต่ว่าทางฟาร์มน้องแก้มก็ส่วนมากสิบ่เอามาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นหมูที่ทางฟาร์มน้องแก้มว่าเพิ่นดื้อแหน่เนาะค่ะ คือเฮ็ดคอกต่ำๆจั่งซี้เพิ่นจะกระโดดออกเลยนะคะ แต่ว่าทางฟาร์มหม่องอื่นน้องแก้มบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าทางฟาร์มน้องแก้มว่าเพิ่นดื้อเนาะค่ะ เฮาก็สิเลี้ยงตัวที่เพิ่นบ่ดื้อนะคะ ก็คือคุ้นชินกับเฮานะคะ ส่วนแม่นี่เพิ่นก็อยู่นำกันเลยนะคะ เป็นแม่แคระนะคะ นี่ค่ะ ท้องทั้งสองเลยนะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งเนาะค่ะ ส่วนมากก็แม่หมูของเฮานะคะก็สิเต็มเกือบทุกคอกเลยนะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ จากข้างหลังหม่องนี้นะคะ แต่ก่อนเคยว่างเปล่านะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีแม่หมูเข้ามาอยู่แล้วนะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศมีลูกไก่น้อย มีเปลนอนเบิ่งพระอาทิตย์ยามแลงก็มีนะคะ ไผสิมานอนเบิ่งก็มาเลยเด้อค่ะ นี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันก็ลูกเพิ่นเนาะค่ะ นี่นะคะ สองแสบเพิ่นฮ้องโวยวายหิวข้าวใหญ่แล้วค่ะ นี่นะคะ เพิ่นก็ท้องแล้วนะคะ สองแม่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ จากแต่ก่อนหม่องนี้บ่เคยคอกเต็มนะคะ ตอนนี้เพิ่นเต็มเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวแบบเอาให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เต็มเบิดซุคอกแล้วนะคะ พี่ๆ ค่ะ อยู่ข้างเทิงเนาะค่ะ กะสิอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ 50 กว่าแม่อยู่นะคะ ข้างเทิงค่ะ เพราะว่าบางคอกก็ใส่สองแม่นำกันเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอาจจะเคยเลี้ยงนำกันมาแต่น้อย หรือเพิ่นคุ้นกัน เฮาก็ใส่นำกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คอกของฟาร์มเฮาก็กำลังจะขยายใส่แม่พันธุ์ใหม่อีกรอบนะคะ แต่ว่าคอกยังบ่ทันแล้วนะคะ อันนี้คือคอกแรกนะคะ คอกข้างเทิงนะคะ เป็นคอกที่หนึ่งนะคะ น้องแก้มพาทัวร์หม่องนี้นะคะ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องไว้อาหารของน้องหมูนะคะ แต่ก่อนถ้ามีเศษผักแล้วก็มีข้าวปลาย น้องแก้มก็สิเอามาต้มให้เพิ่นอยู่นี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันมีเนาะค่ะ เฮาก็สิเลี้ยงฮำกับเศษข้าวจากที่เพิ่นมาส่งก่อนนะคะ เพิ่นก็สิมาส่งน้องแก้มอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง ต้นปีนะคะ ทางหมูทางฟาร์มน้องแก้มรุ่นหมูน้อยนะคะ ก็ทยอยออกลูกกันแล้วนะคะ เฮาก็รับโชครับหมานแต่ต้นปีเลยนะคะ พี่ๆ คะ แม่ใดตั้งท้องก็เริ่มทยอยออกนะคะ แล้วพี่ๆ ผู้ใดสนใจจะซื้อแม่พันธุ์หมูก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่ๆ คะ ทางฟาร์มน้องแก้มมีทุกแบบที่พี่ๆ ทุกคนต้องการนะคะ ถ้าบ่มีเฮาก็สิได้ไปหาให้นะคะ ก็ไปเบิ่งนะคะ เพราะว่าน้องแก้มก็รับซื้อหมูน้อยนำเนาะค่ะ ส่วนมากตอนนั้นนะคะ หมูถูกนะคะ พี่ๆ ทุกคนก็ทยอยขายแม่พันธุ์หมูให้ทางฟาร์มน้องแก้ม ทางฟาร์มน้องแก้มก็รับซื้อไว้นะคะ จนตอนนี้หมูเริ่มเป็นราคามาแหน่เนาะค่ะ พี่ๆ ผู้ใดอยากกลับมาเลี้ยงอีกก็มาสามารถซื้อแม่พันธุ์ได้นะคะ เดี๋ยวน้องแก้มก็จะพาไปเบิ่ง เขากำลังผสมข้าวเที่ยงให้หมูนะคะ ตอนนี้น้องแก้มก็สิพาพี่ทุกคนย่างไปเบิ่งกันเลยค่ะ
นี่ส่วนนี้ก็คืออาหารที่เราจะผสมให้หมูคอกที่สองนะคะ พี่ๆ ค่ะ ก็คือข้างล่างนะคะ พี่ๆ ค่ะ หลังจากที่เราผสมแล้วนี่ก็คือลูกแม่หมูอยู่คอกรวมนะคะ ที่เพิ่นพากันกินอาหารนะคะ พี่ๆ ค่ะ เพิ่นก็พากันมามุมกินเรียงแถวกันกินเลยนะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีทั้งหมูแคระหมูป่าเพิ่นก็มากินนะคะ ส่วนแม่นี่เพิ่นกลับหัวมาบ่ได้นะคะ เราก็ต้องเทให้แบบนั้นเลยนะคะ พี่ๆ ค่ะ แต่ว่าลูกหมูก็ได้กิน แม่หมูก็ได้กินทุกตัวนะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงนะคะ ที่น้องแก้มพาพี่ๆ ทุกคนมาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็มาอยู่จุดสุดท้ายเลยนะคะ แต่ว่าอันหม่องนี้คือคอกข้างล่างอันแรกเลยนะคะ ก็มีหมูแม่ที่เพิ่นขังอยู่ในคอกนะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมีหมูขาวนำนะคะ มีอยู่ประมาณโตสองโตนะคะ มีไก่น้อย แล้วก็มีศาลาเอาไว้นั่งเล่นนะคะ พี่ๆ ค่ะ ส่วนหม่องนี้ก็คือข้างนอกนะคะ พี่ๆ ค่ะ ที่ออกมาจากในฟาร์มของเรานะคะ หม่องนี้ก็สิมีคอกหมูที่กำลังจะเฮ็ดใหม่นะคะ พี่ๆ ค่ะ นู่นค่ะ อยู่ไกลๆ นะคะ น้องแก้มก็บ่ได้พาพี่ๆ ทุกคนย่างไปเบิ่งเนาะค่ะ แต่ก่อนหม่องนี้นะคะ เป็นหม่องเลี้ยงแหนแดง แล้วก็ปลูกผักเลี้ยงปลาเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้แหนแดงก็ทยอยตายหมดแล้วนะคะ ส่วนผักก็ไม่ค่อยมีคนมาถอนหญ้านะคะ เพราะว่าหม่องนี้หญ้าก็สิหลายแหน่ค่ะ แหน่นะคะ พี่ๆ ค่ะ นู่นค่ะ คอกหมูเฮ็ดบ่ทันแล้วนะคะ พี่ๆ ค่ะ ก็อยู่สุดๆ หั้นเลยนะคะ ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราก็สิได้เอาแม่หมูอยู่หั้นนะคะ พี่ๆ ค่ะ มาใส่คอกหม่องหั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็คือบรรยากาศยามแลงเนาะค่ะพี่ๆ ค่ะ ส่วนพี่ๆ คนใดสนใจอยากเลี้ยงหมู แม่หมูพันธุ์นะคะ ก็สามารถติดต่อทางเพจแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยการเลี้ยงหมูป่าได้นะคะ หรือพี่คนใดสนใจอยากขายลูกหมูรุ่น 3 กิโล 5 ก็สามารถติดต่อมาทางเพจได้เหมือนกันเนาะค่ะ ส่วนพี่ๆ คนใดที่เคยขายแม่พันธุ์หมูให้น้องแก้ม และอยากกลับมาเลี้ยงอีก ก็สามารถมาซื้อกับน้องแก้มได้เนาะค่ะ และทางฟาร์มของเราก็มีจำหน่ายยาน้ำนมหมู แม่หมูไผที่ออกลูกแล้วบ่มีน้ำนมก็สามารถติดต่อซื้อได้ทางเพจเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ ค่ะ พี่ๆ ผู้ใดสงสัยหยังก็สามารถติดต่อมาทางเพจแก้มใสใสเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำได้เลยนะคะ ส่วนผู้ใดอยากปรึกษาหยัง หรืออยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม อยากมาให้อาหารหมูทางฟาร์มของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็นัดมื้อได้เลยนะคะ ส่วนมากเราก็สิไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็สิไปรับหมูรุ่น 3 กิโล 5 นะคะพี่ๆ ค่ะ นี่น้องแก้มก็กลับเข้ามาในฟาร์มแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของคอกข้างล่างนะคะ ก็สิมีเถียงน้อยอยู่ในน้ำนะคะพี่ๆ ค่ะ นี่ก็เป็นสระน้ำนะคะ ในคลิปนี้น้องแก้มก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแก้มในมื้อนี้นะคะ ในมื้อนี้น้องแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย